สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แม่พักนะคะ แม่พักแม่บ้านอิตาลีอาหารอิตาเลียนนะคะ วันนี้แม่พักจะมาเสนอเมนูนะคะ เมนูนี้ก็ชื่อว่า Gnocchetti alla Tirolese col ragù salsiccia panna e Gorgonzola พูดยากหน่อยเนาะ มันคืออะไรเนาะ มันคืออะไร มันก็คือตัวนี้มันคือพาสต้าตัวนี้นะคะ คือ พาสต้าตัวนี้นะคะ เป็นพาสต้าที่ทำจากแป้ง น้ำแล้วก็ผักขม น้ำมันดอกทานตะวันนะคะ แล้วก็ไข่ มาคือไม่เคยทำนะคะ ไม่เคยลองทำพาสต้าตัวนี้นะคะ คิดว่าเดี๋ยวคลิปหน้าจะลองทำดูนะคะ ว่ามันเป็นยังไงแล้วจะให้เพื่อนๆดูนะคะ เรามาดูส่วนประกอบกันเลยค่ะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ อันแรกก็เป็นเนื้อนะคะที่เรียกว่าไส้กรอกนะคะ ก็คือเคยบอกแล้วว่ามันคืออะไร มันก็คือเนื้อหมูที่เขาหมักนะคะ ก็จะมีเขาก็จะใส่เกลือใส่พริกไทยเข้าไปข้างในนะคะ ตัวนี้เราปกติเขาจะใส่ในเป็นไส้ยาวๆ แต่อันนี้คือซื้อมาแบบนี้มันง่ายกว่าเวลาเราทำละกูนะคะ มาทำน้ำยาค่ะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นพาสต้านะคะที่เป็นปาเมจาโนสำหรับโรยหน้า ส่วนนี้ก็คือตัวชีสที่เราบอกที่ชื่อว่า Gorgonzola Gorgonzola พูดยากหน่อยเนาะชื่อ อันนี้ก็คือกลิ่นมันจะออกกลิ่นฉุนๆนิดนึงนะคะ ตัวเนี้ย แล้วก็อันนี้เป็นน้ำมันมะกอกนะคะ เกลือเม็ด แล้วก็ อันนี้นะคะ วิปปิ้งครีม แล้วก็ อันนี้ พริกไทยดำนะคะ โอเคค่ะทำรากูกันเลยค่ะ ใส่น้ำมันลงไปเลยค่ะ น้ำมันนะคะ เราไม่ใส่เยอะนะคะ เพราะว่าไอ้ตัวซาชิเนี่ย ไอ้ตัวไส้กรอกเนี่ยมันจะ น้ำมันเยอะอยู่แล้วนะคะ โอเคค่ะ เอามารวนไปเรื่อยๆนะคะ เวลาเราเทน้ำมันใส่นะคะ ก่อนที่จะใส่เนื้อไม่ต้องร้อนมากนะคะ น้ำมัน นะคะ ให้ร้อนๆนิดนึงแล้วเราก็เทเนื้อเข้าไปรวนเลยนะคะข้างใน ไฟกลางนะคะ แล้วก็พยายามอย่าให้จับเป็นก้อนนะคะ โอเคค่ะ พอรวนจนประมาณนี้นะคะ สุก ใส่พริกไทยลงไปเลยค่ะ พริกไทยนะคะ ก็ใส่คิดว่าใส่นิดหน่อยนะคะ เพราะว่าพริกไทย ในตัวของไส้กรอกเขาก็มีอยู่แล้วนะคะ ก็ใส่นิดหน่อยเพื่อให้ได้รสชาตินะคะ โอเคค่ะนะน้ำยาก็มีแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำเลยค่ะ